อืม ตอนนี้เราจะไปสวนกัน เราจะไปดู สวนของชาวบ้านกันนะครับวันนี้
ไปทางไหน
เล็กๆน้อย
ไปทางไหนดีไปทางพุ้นหรือไปทางไหน
ๆฮะ ทางนี้
ทางสวนเอาอะเนาะ
เออเออแม่ ตรงไปทางนี้เลย
เยี่ยอยู่
เส้นทางที่เราไป โอ้น้ำก็ได้เอามา
เป็นยังเนาะ
ฮะ
โอ้เป็นยัง
นี่ร้านขายของชำ ของหมู่บ้าน อืม ไก่ดำเต็มเลยนะครับแถวนี้ ไก่ดำไก่บ้านๆ ผมโอ้โห นี่มาดูทางโหด แปลงผักบนดอย
หน้าฝนต้องระมัดระวัง
ฮะ โอ้ วันนี้นี้อากาศเย็นสบายนะครับ หมอกก็เริ่มจะมาเรื่อยๆ โอ้นี่เลยครับ ทางตรงนี้ รถเราจะขึ้นได้หรือเปล่า ลุ้นลุ้นลุ้น ต้องเซียนต้องเซียนหน่อย นี่โอ้โหผ่านฉลุยนะครับ นี่ก็
ไปลุย
เส้นทาง เส้นทางชาวบ้านก็จะปลูก กาแฟกาแฟ อืม อันนี้ต้องใช้เสียงแตรหน่อย
โค้ง
โอ้ลับๆหน่อยนี่ เขียวขจี ที่นี่คือ กาแฟทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ปลูกกาแฟกาแฟดอยอ่างขางก็ขึ้นชื่อมากๆดูครับ ระหว่างทาง
บรรยากาศ
สิ้นสุดถึงตรงนี้นะครับกาแฟ ถัดมาก็แต่ละสวนเนี่ยจะปลูกไม่เหมือนกัน มีทั้งกาแฟนี่ก็ ลูกท้อป่าบ๊วย แต่บนดอยเนี่ยก้อนหินจะเยอะเป็นพิเศษ เหมือนกับเป็นปะการังหินเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวนะขอตรงไปก่อนเออตรงไป
อันนี้ก่อนเนาะ
นี่เราจะตรงไปฝั่งนี้อีกนะครับ
อยู่ในโอ้โห
ทางตรงนี้ก็
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ขับบนดอย ขับแต่ในเมือง
<laughs> เส้นก็เล็กนิดเดียว ดู โหนี่ครับ ลุย จะไปดูกันว่าวันนี้นะครับเราจะเจอผักอะไร เดี๋ยวเราขอแวะตรงนั้นนิดนึง ตรงเขียวๆนั้นหน่อย
อ๋อ ได้ได้ ทางที่เข้าเลยนะ
อืม
ที่จอดรถ
ตอนนี้เห็นเขามาสวนอยู่นะ
เหมือนเหมือนอาเราของมาปลูก
อืม
ดูเลย
อ่าเดี๋ยว เราเลี้ยวตรงนี้ได้เลย เข้าตรงนี้
อืม
โหผักขี้วัว
อันนี้น่าจะไปไม่ได้
เออ
น่าต้องหยุดก่อน
เราจอดไว้นี่ก่อน อืม อ๋อนี่ <laughs> เมื่อแต่เจ้าหันเขามา
อ๋อ
<laughs> ชื่ออย่างแล้วก็
ลูกไอ้ที่เขียวทำเคยทำอย่างว่า
เออ
ที่วัว
ผักขี้วัว อืม อาตีโอ้ จึงสมอ
为什么？
จึงอ๋อ ว่า
我是头。
ยี่โท
วายีโท เขากำลังวายีโทกัน ปีนี้เขาปลูกเผือกกันเยอะนะครับเนี่ย โอ้นี่ไง
อืมอืม
โอ้ วายีโท โอ้โหไหนข้างข้างเฉา
当了。
ยี่โท这点的ยี่โท
嗯，ตามเลย
嗯。
跟跟庄敏家一样哦，
โอ้โห
庄敏家种那边啊，种那个省พันห้าครับ
嗯。嗯嗯。
อันนี้คือเผือกบนดอย เขาบอกว่าปีนี้เผือกราคาดี
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เออ <laughs> โลละยี่สิบบาท
ดีไหมดีไหมดีนะ
ดี อืม
อืม นี่โอ้ตาเนี่ยห่อ ตาตาเนี่ยก็อยู่เฉียวๆเนี่ยก็อยู่
ได้ตีนี่ 这些那个有呢。
อืม อันนี้โอ้หัวใหญ่ๆอืม คือว่าโตจริงๆยี่เปิดโล
哎，一百多万。嗯。
อืม โหนี่ก็เป็นเผือก ของบนดอยที่เขา ปลูกกันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนี่
嗯，
หนึ่ง
那边种在。
อ๋อ
อ๋อ ไป
嗯。
เออเออเออ
然后他去我，
ใครเคยกินอ่าผักขี้วัวจริงจริงใจโตเลยกะ
在中呢，然后去年太乱的我个在呢，
โอ้โห
在呢。
<laughs> ปีนี้เยอะกว่าเดิม เนาะ
我กินแต่他去我呢。
เนาะอร่อยอร่อยเดี๋ยวเราไปดูผักขี้วัวหน่อย
อืม
嗯，在ดูนะ
ไปชมแปลงเขาโอ้ผักเขาสวยงามมากๆนี่ใครเคยกินเผือกบนดอยไหม
อืมลักษณะใบ
อืม ใช่นี่ โอ้โห การเกิน ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้เห็นน้องอะไรนะ
นี่ไง
ไปขุดจิกุ่งหรือว่าขุดเผือก <laughs> ทายถูกด้วยนะ ขุดจิกุ่ง ก็อยู่คิดอยู่ว่าไม่น่าจะขุดเผือก
คือครั้งเลยช่วยให้นะ
อืม โอเค
กลัวๆ
โอ้
นี่
อ่า
ตามไป
哎，你挖什么？鸡公，是的，
เนี่ย
ขุดจิกุ่ง ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ละ
มอม
เออเมามี
มอมีปลูกเนี่ย
ปักปลูกผักวัวซุ่นวัวชิง
อ๋อวอชิง
ในภาษาจีนวัวชิง อันนี้ยังเป็นต้นเล็กอยู่ เมามี ส่งออกมาคือคัน
ผักขี้วัว
ผักขี้วัว 你要挖鸡拱哎
ไป อ่ะเป็นไกด์ขึ้นหน่อย
ดูเนี่ยเมาเมามีหน่อย
ชื่อเมามีเนี่ยเออ
เมามีหรือว่าเมาคลี
มอมี
เมามีโอเค
เมามี
ไปเป็นไกด์หน่อยอ่า
รองเท้ากับบัตใส่เนาะ เด็กบนดอยไม่ชอบใส่บนรองเท้า ยันนี่ห่อนี่กะ ยันเลยว่าที่กลุ่มวะ你个的在这个
我
啊
我不接受你这个娃。
哦，你给我你挖给เออ เมามีบอกว่าแกปลูกเองนะเนี่ย
ขุดเองด้วย
แกขุดเอง ไม่ธรรมดาเลย
นี่
เด็กบนดอยนี่เขาจะ เออ โอ้
ผักขี้วัว
ผักขี้วัวนี่ไง ผักขี้วัว这个你给的摘，不得摘啊！你个晓得他们叫什么ผักขี้วัว ผักขี้วัวเหรอ ผักขี้วัว โอ้ยาวขึ้นไปจนถึงนู่นเลย你个爱吃，
อืม
不爱吃。
นี่จะเป็นผักขี้วัวนะครับ คนไหนที่ยังไม่เคยเห็นผักขี้วัวนะครับ นี่ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ปุ๊บ นี่เลยนี่ก็เอาบรรยากาศ ผักขี้วัวในสวน มาให้ดู เขาจะปลูกตามซอก ตามหินประมาณนี้ครับดู
โอเคมามี
เดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม
โอ้นี่ผักโอซุน โอ้ ทางนี้นี่ ต้อง เซียนเป็นพิเศษ ลงเลย <laughs> โดดลงก่อน อ๋อ เอาล่ะ นี่คือ ต้อง ต้องโดดลง โอ้ ไม่ไหวนะครับ
สุด
สุดเลย อืม แล้วก็เออ
ๆบันได นี่ดินแดง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องฝั่งนี้อ่ะ
ผิดผิดผิดเออเออทันทีทันที ต้องฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้
เฮ้ย
โอเค พาทัวร์ พาทัวร์สวนบนดอย จุดจุดจุดโอ้โห <laughs> วันนี้ เรามาพา ทัวร์ ทัวร์สวนนะครับดู โอ้อันนี้ อันนี้เป็น มะเขือนี้ละ มะเขือจาน ปลูกมะเขือจานกัน มะเขือขมนั่นเอง ปลูกกันเยอะอยู่นะครับเนี่ย นี่ครับ และ ส่วนที่เราพามาทัวร์วันนี้นะครับก็คือ นี่อันนี้ก็เป็น แปลงของดอกเอ้ย
กะหล่ำ
แปลงของกระหล่ำ
หัวใจ
กระหล่ำหัวใจ นี่ กระหล่ำ กระหล่ำบนดอย
ฝั่งนู้นน่าจะเป็น นะ
คิว
อยู่หอมชูหอมชู
หอมชู อืม
อันนี้สวนชาวบ้านนะไม่ได้ ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหน หัวชิ
<laughs> อันนี้โอ้ย washing อันนี้ยังไม่เคยให้คุณผู้ชมดูเลย washing washing เป็นผัก ของ เอ่อเหมือนเป็นจีนยูนานแบบนั้นครับ คล้ายๆผักงูเขียว แต่ว่าอันนี้จะไม่ยาวเท่านะครับ อันนี้จะกลิ่นหอม อ่า กรอบๆช่ำๆ กลิ่นคล้ายๆน้ำนมข้าว อันนี้ก็ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับอีกแค่ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็จะเก็บเกี่ยวแล้ว โอซุนโอซุนนั่นเองครับอันนี้ อันนี้ต้นใหญ่ ส่วนฝั่งนี้ต้นเล็ก นี่ต้นเล็ก เล็กๆกว่าจะเพาะได้นะครับเนี่ย คืออ่างขางเนี่ยดินดี ปลูกผักเนี่ยจะดี ผลผลิตดีหน่อย โอ้ นี่เลย วันนี้เจ้าของไม่มานะครับเจ้าของ นี่ ไม่มา ข้างบนนี้เป็นบัวหิมะหมดเลย บัวหิมะบัวหิมะ บัวหิมะครับอันนี้
โอ้ ผมพูดผมเลยนะ อะโวคาโด พันธุ์พื้นเมือง
อันนี้ ลูกนี้
แต่แต่ดกนะต้นเนี้ย
ดอกดอกเล็ก
เล็กใช่ อันนี้คือ ดูบรรยากาศต้นอะโวคาโดบนดอย
ๆเนาะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นอะโวคาโดบนดอย
โห
สวนบนดอยว่าเขาปลูกอะไรบ้าง
ใช่พาทัวร์ อืมนี่เอ้ยเหมือนจะสุกแล้วเนี่ย อืม นี่เลยครับ โอ้ เขียวๆนี้ เขียวๆนี้ต้องเป็น รากชูแน่นอน เห็นเขากำลังขนกันวันนี้เลยนะครับ
แต่ฝนก็เริ่มลง
<laughs> เราจะเปียกแล้ว นี่
จะเปียกนะครับ
โอ้ ท่ามกลางที่เราเดินเนี่ยคือบัวหิมะทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คือแปลงบัวหิมะ
แต่ปัญหาคือทะลุทางไหน
<laughs> เออเนาะ
อ๋อ
ใช่มันต้องม้วนไป โอ้
แต่ตอนนี้คือฝน
ไป พี่ทูนำทาง
ฝนทั้งเม็ด อ๋อ
อืม
นี่สวนอะไรเหรอไม่ใช่สวนเหล้าเหรอ
ส่วนอันเรา ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้
อ๋อ
อืม โอ้ฝนตกนี่เรา
ตอนนี้ฝนตกทำไงดี
ใบตอง
เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอ่ะ
โอเคมาเอากล้องมา
อืม
ต่อนะ เหมือนเข้าค่ายเลยนะ
<laughs> นี่
อ๋อสวนเราฝั่งนี้ไป โห ฝนก็ตก
โอ้นี่ดูทัวร์ คนที่ลงมาโอ้ นี่เลย แปลงลากคิวหรือลากชู
ลากชูอืม
นี่เองโอ้โห
ดูฝนลงเม็ดตุ๊บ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 เลยครับทุกคน
แถวนี้เขาไม่เขาไม่มี กระท่อมไว้นะ
<laughs> กระท่อมไม่มี
อืม นี่บ่อน้ำของ
เก็บ
ชาวบ้าน
ธรรมชาติ
ขุดกัน
ใช่
แบบนี้เลย ก็เก็บฝน โอเคโอเค นี่ก็บรรยากาศทัวร์สวนเล็กๆน้อยๆนะครับ บนดอยอ่างขาง
หลังจาก ฝนตกแล้วเราต้องไปกันแล้วเนาะ
เนาะใช่
ก็อาจจะลาไปด้วย
ภาพบรรยากาศแบบนี้แหละ เพราะว่า ไม่สามารถที่จะไปทัวร์ต่อได้ละแต่นี่ก็เห็นหลากหลายเยอะแล้วนะครับ เนาะอันนี้คือมุม insight เล็กๆน้อยๆนะครับของวิถีชีวิตบนดอย อยู่กับ พืชผักนะครับสวนครัว โอเคลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปหาที่หลบฝนก่อน บาย
นี่ภูเขา
ไม่ใช่นะเบรกไม่ติด เบรกหลังถ้าเกิดอย่างนี้
ติดเนาะ
เออ เออเจีย